เมนูเสนอต้มไก่ ใส่ผักลงไป ไป ยอดบักขาม ใส่ลงไป ข่าตะไคร้ คนอร์ใส่ลงไป มะขามเปียกใส่ลงไป ใบมะกรูดลงไป ต้มไก่นะครับ ฟดแล้ว เอาลงเลยครับ จ้า อื้อหือ ปึ๊บ เอาลงแล้วก็ถิ่มไว้มันเดือดเด้อครับบัดนี้ ได้จะปรุง ตอนนี้ต้มไก่ก็ฟดดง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 เลยเด้อครับบัดนี้ ปรุงแล้วเด้อครับ แต่ว่าผู้เดียวนะ บ่มีคนถ่ายให้ก็เลยปิดคลิปไว้ก่อน เหลือผักลงครับบัดนี้ ผักอีตู่ ซิมตัวบัดนี้ ปรุงแล้วได้ซิมลองเบิ่งครับ ส้มไปเรื่อยแล้ว เลยเติมน้ำปลาจักหน่อย หลาย ส้มไปเรื่อยแล้ว ยังจืดจักหน่อย ว้าว ฟดแฮงดีครับ อีหลีครับ ต้มไก่บ้านๆ ไก่สามสายพันธุ์ครับ สามสายเลือด เดี๋ยวจะใส่ผักครับ สุกแล้วครับ ใส่ผักได้บัดนี้ ใส่ผักแล้วพอลองเบิ่งครับ ว่ามันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบใด ติดตามชมครับ ใส่ผักปรุงเรียบร้อย หน้าตาไปเป็นแบบนี้นะครับ ทำไม่ค่อยเก่งนะครับ บาทา ต้มไก่สูตรบ้านๆ สูตรของผมครับ จักแซ่บบ่แซ่บ อยากรู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ มาชิมเบิ่งนะครับผม มากินนำกันครับ กินข้าวแลงนำกัน ไปละ บ๊ายบาย